ครับสวัสดีนะนักตกปลาครับ ตามปลาหมายห้วยกันวันนี้ น้ำเริ่มใสแล้วครับ ลองดูช่องนี้ครับ โอ้ กัดอยู่ใต้พุ่มนะฮะเสียงกัดอยู่ใต้พุ่มไม้ไผ่นะ ช่องฝั่งด้านขวาผมนะครับ หมายตรงนี้นี่ จะเป็นจุดเดียวที่น้ำเหลืออยู่ช่วงหน้าแล้งนะฮะ ปลาก็จะมารวมตัวอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกัน กัดครับ กัดกัดโอ้โหกอหกตบขวางหน้าอยู่ฮะ ดึงข้ามมาเลย พุ่งออกมากัดฮะสวยมาก หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวลองไปหาแต้มต่อไปครับ พุ่งออกมาจาก เป็นป่าคล้ายๆ ผักบุ้งนะฮะทอดตัวออกมา ใต้ต้นมะเดื่อนะ ก็จะมีฝูงลูกปลานะครับที่มารวมตัวอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ปลาล่าเหยื่อเนี่ยก็น่าจะมาดักกินลูกปลาแหละครับ เดี๋ยวลองหาตัวต่อไป ลองย้ำดูครับเผื่อมีตัวอื่นอีก แค่สองสามไม้นะครับ มีตัวพุ่งออกมากัดเลย โอ้โห กิ่งไผ่ก็เยอะครับ พอช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาเอากิ่งไผ่ลงนะตรงนี้ กันพวกคนหว่านแหนะครับ ลองใหม่ฮะ วางเหยื่อนี้ต้องแม่นเลยนะฮะถ้าไม่แม่นนี่ โอกาสจะติดกิ่งไม้กิ่งไผ่นี่เยอะฮะ อ๋อ หาจุดใหม่นะครับ ขอบคุณนะที่รับชมคลิปครับ เดี๋ยวตามหาจุดใหม่กัน